น่าคอมเมนต์มาเจ้านะก็เลยนั่งกาอีต้นไอผักกินฮะไปสิล้อเอต้องเคยกบีเขากักกบเ้ื่เขาไปแล้ว นม่ไม er ่นม่ไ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 ม <t nak> ่ไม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 ่ไอ่ม่ไม่ไม่ไมไม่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 ไไม่ไม่ไ่ไม่่ไม่่่่่ม มาเล่นดธอตัวมีหนอนน้องเลนน่น้องเลนนี่จะรับไปกูสิเนียรู้ตัวน้องเลนเลนน้องอใช่โอ้ยน้องไม่เทียวเธอรู้มันชอบน้าไอสกเรนน้องชอบน้ไอสกเนเธชอบน้าไอสกเนเดี๋ยวพแก่

công <laughs> nó việc thì là lỡ cho ông tiệc cơm à tiêu tiêu ô giờ bóng lò giờ bóng lò ơi bóng thả lô thả

เลือดยืนน้อยแจ้หรืยเตี้ยเลยตาอเป๋อเป๋อแม่ตาฮะม่เป๋อหรือตาเอตาไม่อเปฮะก็จิกบเปตาจะเป้ซึ่งมเปมหมอไปเยอะด้วยล่ะก็มนทำให้ก็เป้ต Тао ngum ta. L đi sé sé ngum cái mà ta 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 la la. Тао mi ma. Tứ ta nãy. Cô mi có hảo y.

แต่เรามาพัตัวี่ยอยู่หนอไม่มงก็ไม่มีก็หัวน่ะไทยไทยโอ้เทก็เราที่อยู่หนก็ไม่เทก็ก็บบสับปะก็มาเยอะก็สับปะเจริญนะนี่เดี๋ยวเทไทยนะคะไทยอ๋อเออ bắt sợ sao là mong Ôi à à, ngơ ngon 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 mấy ngơ ngon à? ngon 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 ngon

chào có chân nó bà bà lượt tình yêu nhắn tin hm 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 Ủa, oh, có, 으아, 으아, dù có 꺼분 났대, té chưa? 으아, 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 là 으아, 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 có

ตอนนี้ใช้ money money รุ่งน้องตอนนี้นี่น่าจะจะนี่ทัศน์สมงศ์ีนอยขนาดเนี้ยเขเรียกว่าม่เจ็บเลยน่ะมั้งโอ้ยฉันมุขลิลุดชวยเช่วยเาช่วก็ร้ขวเจ้าเหรอโอ้ยเดี๋ยวมนเจ็บช่เปล่าเลยไม่หนูเจ็บท้อลีลูหนูปะเออเออทำไมลิลุดชอบช่วยคนจู้อ้ลิลูก็สีเสี้ยก็ตัวเราหมอมากก็รู้ช่วสอนเรีจู้ 아리야, 그들은 모모가 찾아내는 줄 아. 네, 솔직히야, 기대지 못한 거야. 너가 빨라, 너가 없이 라리. 아, 배도 아파요. 선취원도 이제 연체됐다, 미 요즘 요즘 아담 보리야.

在跑步，喏，都在都在跑步。没几了，啊？我饿了，嗯，冷了。一起跑，两个人一起跑。说说说说说咩说？说说说 헤. 산초로 가 지금. 음. 디오 데나미테로 메하. 야페. 아이오거든 서로 촐로 나 올룬다. 응? 님께. 엄마는 만. 무부 저 샤오 음 삼데다더니 음 산산산 어너 데임에 모세야 드는 제대로 랄라 그래서 또 โม่ปูฮัลโหลบ่เอันนั้นเลยปูอันนั้นไม่เป็นเสาแล้วเด้อเคอกันบีล้อเจ้าไปเคอรกันบีมึอนี่จะได้จับพันนะได้เท่าไหร่หนักให้เบื้องไหมหนักให้เบื้องไหมได้เท่าไหร่ปู๊บพู๊บเจ้าไปเคอรกันบีเลยจับพันฮะ ิปโบปหู้หนักเลยเขาให้เลยทำบหูหบ้เลยนะจอมบบหู้หนังเงินเลยจอมบหูว่าจได้จับพันวะไปขล่นบหู้ดิเขาว่าหนเดลเลยจอมหน,นนั้นซ่อซื่อวะว้าวมอสอปมาเอว่า

셔대 이거 내가 어요요요 요. 이제 놓고 빠나럴까? 응. 응. 일단은 졸려 나와. 야, 너 지금 안 먹기라도 싶어. 야, 나야. 아. 아기 키 드는데 뭐 하지? 응. ơ mục kêu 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 ơ chúng nóng được về con nó nó vẫn thấy trắng con nòng nó mình nó nó ơi lò xuống cả đi mình nòng thế thì mình lò thế thì mình lò xuống cả đi mình nòng à ấy yeah con lò ta chờ có mầm nó Mình lâu có lò nó thì mình lò to thì, này mình nòng mà lên mình lò thế thì mấy lò to đó mấy nòng xin mấy nòng mà liếm mấy lò anh đó lò